ความเชื่อมั่นในตัวคนขาย ตอบสนองความต้องการในชีวิต เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้แบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องถามราคา วันนี้นะคะครูบีก็เอา 3 วิธีลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าจากคุณนะคะก็มีคน inbox มาถามครูบีนะว่าทำยังไงถึงได้มียอดขายนะต่อให้ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายแต่ทำไมยอดขายถึงได้เกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะก็เลยเอา 3 เหตุผลที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาตัดสินใจซื้อของจากตัวคุณนะคะจริงๆเนี่ยถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถปิดการขายได้ง่ายขึ้นสิ่งแรกนั่นก็คือคุณต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาเกิดความเชื่อแล้วเขาก็จินตนาการได้ว่าไอ้สิ่งที่เราขายเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นพูดตรงๆนะว่าคนในยุคนี้ส่วนใหญ่เขาก็ต้องการอะไรที่มันตอบโจทย์และทำให้ชีวิตมันดีขึ้นสะดวกสบายขึ้นสุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้นร่ำรวยมากยิ่งขึ้นตอบสนองความต้องการในชีวิตฉะนั้นเนี่ยการที่คนเขาเชื่อการที่ทำให้เขามองเห็นภาพฉะนั้นเนี่ยเทคนิคง่ายๆคือเราต้องนำเสนอการเล่าเรื่องหรือว่าพูดเป็นภาพให้ลูกค้าเนี่ยเขามองเห็นว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันสามารถที่ช่วยแก้ปัญหาหรือว่าช่วยนำทางชีวิตให้เขาเนี่ยสามารถไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการหรือฝันที่เขาต้องการนั่นคือการทำให้คนตัดสินใจซื้อสินค้าจากคุณได้แบบง่ายๆฉะนั้นเนี่ยเทคนิคการขายและทำให้คนตัดสินใจซื้อเนี่ยคุณต้องสร้างภาพจินตนาการสร้างความฝันให้กับเขาแล้วเขาเห็นภาพคนเราพอมีความสุขจะตัดสินใจซื้อได้อย่างง่ายดายนะคะเหตุผลที่2ของการตัดสินใจซื้อก็คือมันเกิดจากความชอบแล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวคนขายหมายความว่าวันนี้คนส่วนใหญ่ตัดสินใจซื้อสินค้าจากคนขายที่น่าเชื่อถือเขามั่นใจว่าคนขายเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองหรือว่าให้ความมั่นใจโอนเงินแล้วแล้วก็ส่งสินค้าแน่นอนหรือว่ามีที่มาที่ไปชัดเจนมีคำแนะนำที่ดีต่อตัวคนขายไม่ได้แบบว่าขายสินค้าทั่วไปหาซื้อที่ไหนก็ได้ในวันนี้ถ้าสมมติเราโพสต์ขายสินค้าทั่วไปนะแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีคนที่ขายสินค้าเหมือนเรานะแต่เขาอาจจะให้คำแนะนำที่ดีกว่าหรือว่าให้คุณค่าในเรื่องของสินค้าได้ดีกว่าลูกค้าพร้อมเปลี่ยนใจเสมอฉะนั้นเนี่ยบางทีนะคำว่าราคาอย่าคิดว่าการที่คุณเนี่ยลดราคาถูกกว่าที่อื่นเลยจะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อผิดนะจ๊ะฉะนั้นเนี่ยคุณจงเปลี่ยนวิธีความคิดนะคะก็คือให้ในเรื่องของความเชื่อมั่นความชอบความถูกอกถูกใจความสนใจให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นเหตุผลที่3ของการที่ทำให้คนตัดสินใจซื้อความจำเป็นแล้วก็ความคุ้มค่าแน่นอนว่าในยุคสมัยนี้คนอยากจะตัดสินใจซื้อเนี่ยอะไรที่มันรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มกับเม็ดเงิน แต่ เม็ดเงินคุ้มค่าไม่ได้หมายความว่าราคาถูกนะจ๊ะคนสมัยนี้เขาจะเลือกวิธีการซื้อสินค้าที่มันคุ้มกับราคาเงินหมายความว่าของที่คุณมีอยู่เนี่ยราคาคุณภาพมันคู่ควรกันไหมมันสามารถที่จะตอบโจทย์มันมีความจำเป็นกับชีวิตเขาไหมบางคนบอกว่าถ้าเกิดแบบว่าขายสินค้าทั่วไปขายสินค้าฟุ่มเฟือยแล้วมันจะเกิดความจำเป็นได้ยังไงจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะให้คุณค่าวันนี้หลายคนเนี่ยขายสินค้าออนไลน์สิ่งที่ครูบีอยากแนะนำก็คือก็ออกมาสร้างตัวตนนะเพราะว่ามันจำเป็นมากยิ่งขึ้นเนาะเมื่อคนเขารู้จักตัวเราเขารู้สึกเชื่อเราชอบเราเขาจะเลือกเราไม่ว่าเราจะขายสินค้าอะไรเขาก็ตัดสินใจมากง่ายยิ่งขึ้นครูบีเป็นคนขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็จะไม่พูดอะไรที่ไร้สาระเยอะแต่ว่าเน้นในเรื่องของประโยชน์ที่เขาจะได้รับแล้วก็ทำตัวเองให้เป็นผลลัพธ์ในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของหน้าที่การงานฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้แบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องถามราคาถามแต่เรื่องของคุณภาพของมันเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะตัดสินใจง่ายมากกว่าที่จะเซาซีอะไรเยอะแยะฉะนั้นวันนี้ถ้าหลายคนเนี่ยอยากจะให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อของของคุณอย่างง่ายๆก็ลองทำ3เหตุผลนี้ด้วยการตั้งเหตุผลแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ลองหากระบวนการและตอบโจทย์ดูรับรองว่าคุณเพิ่มรายได้จากการขายแน่นอนการขายเนี่ยคือความมั่งคั่งความร่ำรวยให้กับชีวิตเราลองไปทำดูกันนะจ๊ะแล้วพบกันในครั้งต่อไปกับครูบีบีธนัฎฐาไชยวงศ์วัฒน์ลองไปทำเทคนิคการขายดีๆแล้วคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยสมปรารถนาจ้ะพบกันค่ะ